อุ้ย ฮ้อนๆๆ ใส่ดิล่ะ ไก่บ้านก่อน
ไก่บ้าน
เครื่อง แล้วหน่อไม้ส้มข่อยเอามา เอาไม้ส้ม แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม หอมๆ เลย เอ้า บ่ใส่เบิด โอ้ เดี๋ยว ใส่ก็ใส่เนาะ บ่ได้ยาก ใส่ใบมะกรูดใส่เข้าไป แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม เข้มข้นเลย บัดนี้เอาเครื่องปรุงมาใส่แค่นั้นก็พอแล้ว ปิดฝาแล้วไงไว้ ครับ เกลือ ปลาแดก ใส่ปลาแดก ยัง ขาดบ่ได้ <laughs> น้ำปลาแดกพอดี หอยอันนี้น้ำก็หลายอยู่แล้ว พอ กินได้เลยนะ โอ้ย บ่ต้องไปเท สุกแล้ว แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่เฮ็ดหยัง พอแล้ว เอาปรุงแล้ว รอเสิร์ฟ โอ้ย พร้อมเสิร์ฟแล้ว ฮ้อนๆๆๆ เอาจับทีละ บอกให้จับ จับ เทถิ่ม เทถิ่ม ไม่อยากยังจะไปเทใส่ต้นไม้เด้ เออ มันนี่ล่ะ โอ้ย ฮ้อนๆๆๆ เอาใส่อีก เทใส่ เก็บมันไปแจกงานวัด โอ้ย โอ้ มันแนวสิเสียบนี่ สิเสียบบ่ คือเสียบง่ายอยู่ เอ้า เออ แม่นแนวอยู่นะ อุ้ย หอยอ่า <laughs> กินมันต้องรสเด็ดนะดิ ครับ ครับ หวานดีแต่เนาะ หอยสด เออ บ่ มาลูกมา แซ่บๆ แซ่บ